นะเพราะวันนี้เราประกวดการใช้สื่อในคลังระบบ OBEC Content Center เพราะนั้น ในการสอนในรอบนี้ที่จะนำไปส่งนะครับก็ควรจะเป็นสื่อที่อยู่ในระบบ OBEC Content Center นะครับเพราะเรามีเกณฑ์เขียนไว้อยู่นะครับแต่ถ้าขั้นสอนที่ผมว่าเนี่ย นอกจากการประกวดในครั้งนี้ท่านก็เอาสื่อไปใช้วิธีการนี้ไปใช้สื่ออย่างอื่นก็ได้ครับแล้วแต่ท่านนะแต่วันรอบนี้ถ้าท่านจะส่งประกวด มันควรจะเป็นสื่อที่อยู่ในระบบ OBEC Content Center นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานพิมพ์เว็บไซต์หน่อยนะ OBEC Content Center พิมพ์ให้ผมหน่อย นะครับ มีคำถามไหมมีคำถามไหม ก่อนที่จะไปเรื่องต่อไปเรื่องของการใช้กับการสร้าง โอเคนะ เดี๋ยวให้ทีมงานพิมพ์ให้ครับคุณครูนะ สุพันธ์นะครับ ถามหน่อยแล้วจะได้มีเรื่องคุย บรรยายดีมากไม่มีใครถามเลยอ่ะ ดีดี โอเคนะครับไม่มีใครถามก็ไปเรื่องต่อไปแสดงว่าเข้าใจตรงกัน นะครับสรุปแล้วคือ ผู้สร้างกับผู้ใช้นะครับ วันนี้เราเน้นในระบบ OBEC Content Center ก่อนนะครับให้ท่านเอาไปเข้าระบบแล้วก็เอาสื่อจากในระบบมาใช้นะครับมีคนพิมพ์ให้แล้วขอบคุณมากนะครับ นะครับ เลือกใช้เลยครับท่านจะใช้สื่อในคลังของเราเนี่ยกี่ใบงานกี่ความรู้กี่สื่อก็ได้เพื่อประกอบกิจกรรมตามที่ผมว่านะครับ โอเค เรื่องที่สองครับ การกลั่นกรอง มีสองอย่าง นะครับ หนึ่งการคัดเลือกและพัฒนากรรมการกลั่นกรองนะครับทางเขตนะครับให้ท่านไป คัดเลือกคนที่เป็นสุดยอดของท่านน่ะมานะเพื่อเป็นคณะกรรมการนะครับ และพัฒนาเขา เสร็จแล้วเขามีหน้าที่มากลั่นกรองสื่อให้ท่าน ตามนี้ครับ ถึงตรงนี้ก็จะมีคนค้านผมนะพี่นะว่า ไอ้เยอะแยะไปหมดเนี่ยจะทำทันไหม คำถามคือถ้าท่าน ศึกษานิเทศเนี่ยวางแผนดีๆเนี่ยเราจะได้หลายงาน คณะกรรมการที่ว่าเนี่ยนะครับเราจะได้หลายงานมากนะเพราะฉะนั้นวางแผนดีๆนะครับเราจะได้ทีมงานที่มีคุณภาพประจำเขตเราเลยล่ะนะครับ ขั้นตอนการคัดเลือกครับ หนึ่ง คัดเลือกคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับท่านไปตั้งคณะกรรมการเพื่อคัดเลือกคณะกรรมการกลั่นกรองอีกทีหนึ่งนะครับ คัดเลือกคณะกรรมการ สอง เมื่อคัดเลือกได้ชื่อคนเสร็จแล้วนะครับ พัฒนาและแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองคุณภาพสื่อเทคโนโลยีดิจิตอลประจำเขตพื้นที่ สาม ให้ท่านเพิ่มสิทธิ์ผู้ตรวจเนื้อหาในระบบตรวจสอบเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ในระบบ CVS หรือ Content Verification System ตรงนี้สำคัญ เพราะนั้นในเขตจะมีแอดมินอยู่หนึ่งคนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วไอ้คนที่เป็นแอดมินเนี่ยไปเพิ่มคณะกรรมการที่อยู่ในระบบ CVS เข้าไปของเขตพื้นที่เพื่ออนุมัติสื่อนะครับเพราะนั้นท่านสามารถจัดการได้เองนะครับ คณะกรรมการกลั่นกรองก็ดำเนินการกลั่นกรองคุณภาพสื่อนะครับอนุมัติอนุมัติอนุมัติแล้วแต่ท่านว่าจะอนุมัติเป็นวงรอบเป็นเดือนหรือเป็นอาทิตย์หรือเป็นเทอมแล้วแต่ท่านนะครับไปคุยกันเอาเองแต่ว่า flow ของการคัดเลือกคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับมี4ขั้นตอนประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ ขั้นตอนในการดำเนินการกลั่นกรองนะครับ สิ่งแรกนะครับตามโฟลว์นี้นะ สิ่งแรกตามโฟลว์นี้ครับ ครูหรือบุคลากรทางการศึกษานำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลเข้าสู่ระบบ OBEC Content Center ผ่านระบบบริหารจัดการเนื้อหาเทคโนโลยีดิจิทัล Content Management System นั่นก็หมายความว่า ครูจะต้องสร้างสื่อเสร็จแล้วได้รับการอบรมเสร็จแล้วพัฒนาเสร็จแล้ว เอาสื่อที่สร้างเสร็จแล้วเข้าสู่ระบบ CMS นะครับพรุ่งนี้ท่านจะได้เห็นระบบสื่อ CMS นะ เพราะนั้น ตรงนี้ทางเขตพื้นที่ควรจะพัฒนาครูให้เรียบร้อยว่าขั้นตอนการสร้างสื่อทำไงนะพัฒนาสื่อทำไงทดลองยังไง try out ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ เมื่อครูส่งสื่อเข้าระบบ OBEC Content Center แล้วนะครับ ก็ คณะกรรมการครับก็เริ่มกระบวนการกลั่นกรองตรวจสอบคุณภาพสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับในระบบ CMS นะครับ ขั้นตอนนี้เอ่ยถึงเขตได้ไหมเนี่ย ได้อยู่แล้วพี่นะเป็นตัวอย่างนะ เขตสพปนครราชสีมาเขตหนึ่ง เขาใช้วิธีการคือ เชิญวิทยากรมาบรรยาย3 วัน พี่ไพวันนะใครอยากได้ระบบนี้ก็ไปถามพี่ไพวันนะครับโคราชเขตหนึ่ง นะครับสพปเขาใช้วิธีการนี้ครับ เขาเชิญวิทยากรมา3 วัน วันที่1ให้ concept และสร้างสื่อ ให้ครูสร้างสื่อเสร็จวันที่2เขาก็ตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองอยู่ในห้องนั่นแหละคนไหนเสร็จก็ส่งไปให้ทีมนี้พิจารณา นะครับพอพิจารณาเสร็จ เขาก็ให้ครูเนี่ยเอาไปเข้าสื่อเอาไปเข้าระบบ CMS นะครับทั้งทีมของเขตโคราชเขตหนึ่งเขาก็ ตั้งทีมอีกทีมหนึ่งอนุมัติสื่อครับ นะครับเพราะฉะนั้นใน3วันหรือ2วันเนี่ยเขาจะได้สื่อที่เสร็จเลยก็คือ วันแรกอบรมสื่อ วันที่2สร้างและพัฒนา ทีมตรวจสอบก็ตรวจสอบเนื้อหาไปคนไหนผ่านก็ส่งขึ้นระบบทีมอนุมัติก็อนุมัตินะครับด้วยวิธีการนี้ของโคราชเขตหนึ่งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด200กว่าโรง เข้า 100% นะครับเอาสื่อเข้าระบบได้ 100% นะครับอย่างน้อยโรงเรียนละ1โรงเอ้ยไม่ใช่พูดผิดอย่างน้อยโรงเรียนละ1เรื่อง นะครับนะไปดูนะครับว่าเขาทำยังไงนะติดต่อพี่ไพวันได้เลยนะครับพี่จิ๊บเนาะ นะครับจำชื่อท่านชื่อจริงไม่ได้พี่จิ๊บ ชื่ออะไรนะ ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับนะละไปถามเขตหนึ่งนะ นะไปถามท่านสน.ธนากรนะผอ. DLICT นะครับนะของเขตหนึ่งนะ ต่อไป เมื่อท่านพัฒนาแล้วนะครับท่านก็ กลั่นกรอง นะครับอนุมัติหรือไม่อนุมัติ ถ้าไม่อนุมัติ ท่านให้ท่านคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์สื่อนะครับแก้ไขสื่อเทคโนโลยีดิจิตอลรายละเอียดของสื่อนะครับ ตามที่คณะกรรมการกลั่นกรองได้คอมเมนต์นะครับจากนั้นครูก็ไปเริ่มกระบวนการใหม่ครับไปแก้ไขเสร็จก็เอาเข้ามาในระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าอนุมัติก็เผยแพร่ นะครับขั้นตอนนี้มีใครจะถามไหมครับพิมพ์มาในช่องข้อความได้เลยครับผมจะตอบ ถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวจะให้พี่อุทัยตอบนะครับ ไม่บรรยายดีนะพี่ไม่มีใครถามเลย มีคำถามเดียวเลยหนูจะทำทันไหม <laughs> โอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะ ขั้นตอนการกลั่นกรองคือ1ครูสร้างและเอาเข้าระบบ CMS 2คณะกรรมการกลั่นกรองตรวจสอบเนื้อหา 3คณะกรรมการที่ได้รับสิทธิ์ตรวจสอบเนื้อหาอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะครับถ้าไม่อนุมัติถ้าจะเอาต่อก็กลับไปแก้และเข้าระบบใหม่ ถ้าผ่านนะครับก็เผยแพร่ได้เลยนะครับนี่คือขั้นตอนของคณะกรรมการ CVS ต่อไปครับ เกณฑ์ในการกลั่นกรองนะครับมี8ประเภท8ประเภทนะครับ โดยการพิจารณาต้องผ่านทุกเกณฑ์การประเมินนะครับสรุปผลการพิจารณาจึงจะได้อนุมัติหากไม่ผ่านจะต้อง ข้อใดข้อหนึ่งนะจะต้องกลับไปทำใหม่ แก้ให้ตรง คำถามแล้วหนูจะทำยังไงคะ อ๋อเรามีแบบประเมินให้แล้วครับนะครับในคู่มือท่านไม่ต้องกังวลท่านก็มีหน้าที่แค่ ดูสื่อที่ครูสร้างแล้วก็ติ๊ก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 ต้องครบทุกข้อนะครับเขาย้ำนะครับ หากไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินข้อใดข้อหนึ่งจะไม่ได้รับการอนุมัตินั่นก็หมายความว่าในเกณฑ์ที่เราให้ไปทุกข้อครูจะต้องทำให้ได้ครบทุกข้อ นะครับท่านถึงจะอนุมัติ ถ้าไม่ครบทุกข้อให้กลับไปแก้ใหม่ วิธีการที่ง่ายที่สุดอย่างที่ผมยกตัวอย่างเขตหนึ่งก็คือเอาวิทยากรมาอบรมเสร็จ คุยกันให้เรียบร้อยถ้ามันถูก กรรมการกลั่นกรองก็ติ๊กติ๊กติ๊กเสร็จแล้วก็เอาเข้าระบบเลยเสร็จภายใน 2-3 วันเลย นะ 100% นะครับสน.ไพวันกับ สุนันทานะครับขออภัยจำชื่อไม่ได้เมื่อกี้สน.สุนันทาแล้วก็สน.ธนากรจำเรียกชื่อเล่นจนเพลินนะครับ นะลองไปถามเขตหนึ่งดู โอเคเพราะนั้น แบบประเมินเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแบบประเมินอยู่ตรงไหนนะครับท่านก็ติ๊กทุกข้อนะย้ำอีกครั้งนะครับท่านที่ผู้รับผิดชอบโครงการนะ ก่อนที่จะอนุมัติมันต้องครบทุกข้อ นะอย่าพยายามไม่ครบนะครับให้ครบทุกข้อเพื่ออะไรครับเพื่อให้สื่อมันมี คุณภาพ นะครับ และน่าเชื่อถือได้นะ ไม่งั้นน่ะมันจะอายเขาถ้าขึ้นมาแล้วมันโอ๊ยขนาดนี้ก็ยังก้าวขึ้นเนาะอะไรเงี้ยมันก็จะนะ เพราะนั้นก็ตรวจสอบเอาดีๆนะครับเป็นความหวังของหมู่บ้านนะครับ และสุดท้ายครับท่านต้องมีการคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ตรงนี้นะ ว่าทำไมถึงไม่ผ่านเขาจะได้ไปแก้ถูกนะครับ เอาละต่อ ถ้า ครูคนไหนส่งสื่อประเภทหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ในระบบ CMS เข้ามา คณะกรรมการ CVS จะต้องดูคือ 1 เนื้อหา ข้อที่1ครับไม่ขัดต่อคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงของชาติ ถ้าได้ก็ผ่าน มีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้ไหม ถ้าสอดคล้องถ้าท่านเห็นว่าสมควรก็ผ่าน มีความถูกต้องและเหมาะสมกับระดับชั้นไหม ท่านก็ดูมันเหมาะไหมเหมาะก็ผ่าน มีความสอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดของรายวิชาระดับชั้นไหมผ่านอย่าลืมนะครับ ถ้ามีข้อไหนไม่ผ่าน ก็ไม่อนุมัติให้ขึ้นระบบนะครับ ดอกจันไว้นะครับ ถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งไม่ผ่านต้องกลับไปแก้ก่อนนะท่านอย่าเพิ่งอนุมัตินะครับ ต่อไปการออกแบบรูปเล่มสวยงามน่าสนใจ น่าสนใจไหมบางคนส่งเข้าระบบมาปีที่แล้วนี่เป็นแป้ง อัพขึ้นมาก่อนนะครับรวมถึงผมด้วย นะก็ใครให้เขากลับไปแก้นะครับเอาสวยงามน่าสนใจให้เนื้อหาครบถ้วนก็ติ๊กหนึ่ง มีความเหมาะสมกับระดับชั้นไหมก็ถ้าได้ก็หนึ่งใช้งานง่ายสะดวกไหมอีกหนึ่ง ไอ้ระบบ10หน้าปีที่แล้วเนาะเราแก้ให้แล้วนะพี่เนาะ ปีที่แล้วใครที่ส่งอีบุ๊กอ่ะ ที่มันเปิดแล้วมันได้แค่10หน้าตอนนี้เราแก้ให้แล้วนะครับนะครับโปรแกรมเมอร์เราอยู่ที่นี่นะวันนี้นะถ้าสงสัยก็ถามเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับท่านจะพูดนะครับ พี่เขาถามมาอีกแล้วว่างบประมาณและเวลาเดี๋ยวตอนท้ายนะใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวรู้แน่ใจเย็นใจเย็น อ๋อ เทคนิคแสดงผลถูกต้องเชื่อมโยงนะครับถ้าหมดนี่ผ่านก็อนุมัติถ้าไม่อนุมัติก็กรอกในแบบฟอร์มเลยว่าสื่อนี้ไม่ผ่านเพราะอะไรนะครับมันมีอยู่ท้ายเล่มคู่มือนะท่านโหลดไปได้เลยนะ สื่อวิดีโอ เราต้องการ 1ไม่ขัดต่อจริยธรรม มีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์เหมาะกับระดับชั้นเหมาะเวลาสอดคล้อง มีความเหมาะสมระดับชั้น รูปแบบวิดีโอเหมาะสมกับระดับชั้นเสียงบรรยายถูกต้อง เราต้องการเท่านี้นะครับถ้าวิดีโอผ่านตามนี้ก็ ผ่านนะครับ โอเคนะ ต่อไปครับ การประเมินสื่อ ประเภทรูปภาพนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเนื้อหาแล้วก็การออกแบบนะครับ สื่อรูปภาพเนี่ยเราเน้นไปที่ จริยธรรมความมั่นคงของชาตินะครับ เรื่องของ ความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้นะครับ เรื่องของ ความถูกต้องและเหมาะสมกับระดับชั้น นะครับแล้วก็มีความสอดคล้องนะครับกับ มาตรฐานและตัวชี้วัดรายวิชาและระดับชั้นนะครับ ด้านการออกแบบนะครับส่วนใหญ่แล้วพวกนี้น่าจะเป็นอินโฟกราฟิกนะมันสื่อความหมายสื่อเรื่องราวไหม ในหน้าเดียวมันสามารถสื่อความหมายได้จบไหมนะน่าจะเป็นพวกอินโฟกราฟิกนะครับอันนี้มีความเหมาะสมกับเด็กไหม ภาพเหมาะสมไหมออกแบบสวยงามไหมนะครับในเรื่องของรูปภาพก็ ถ้าถามผมนะควรจะเน้นไปที่อินโฟกราฟิกนะครับจะได้สวยๆแจ่มๆนะ โอเค ต่อไป ซาวหรือสื่อเสียงเหมาะสำหรับ เด็กที่พิเศษนะครับ ก็จะมีเรื่องของ เสียงที่เด่นๆก็คือเสียงประกอบและเสียงบรรยายได้อย่างเหมาะสมและระยะเวลาเหมาะสมนะครับส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ผมว่าทุกท่านน่าจะทำผ่านนะ เขาถามท่านโปรแกรมเมอร์ครับวิดีโอเขาจำกัดไหม กี่นาทีความยาวคลิป โอเคคลิปไม่ได้จำกัดนะครับถ้าที่ผมจำได้มันไม่จำกัดเนาะ คลิปวิดีโอไม่จำกัดครับระยะเวลาเหมาะสมก็คือ มันก็ไม่ต้อง
มันต้องสอดคล้องกับเทรนด์ปัจจุบันซึ่งมันต้องสั้นกระชับและตรงประเด็น
ใช่มันควรจะต้องสั้นและกระชับเนาะคลิปอ่ะมันควรจะสัก 10-15 นาทีเนาะ ไม่ควรเกินนั้นอ่ะถ้าชั่วโมงนึงผมว่ามันก็ยาวไปนะไม่คงไม่มีใครดูอ่ะ
เริ่มไม่ดูกันแล้ว
ใช่ โอเคไม่มีเอาเป็นว่าคำตอบที่ถามนะครับไม่มีการจำกัดระยะเวลาแต่ ควรจะ ไม่ควรยาวมากหรือไม่ควรเกิน1ชั่วโมงนะครับควรจะสัก 10-15 นาทีกับผมว่ากำลังสวย คลิปส่งเป็นไฟล์คลิปครับ ส่งเป็นไฟล์ MP4 นะสำหรับคลิปวิดีโอนะครับ ใช่ระยะเวลาที่เหมาะสมก็ประมาณ 10-15 นาทีครับคลิปนะครับ โอเคนะครับมีคนถามเข้ามาเยี่ยม นะเสียงก็เหมือนกันนะเสียงก็ประมาณ 10-15 นาทีนี่ก็กำลังสวยนะครับอย่ายาวเกินนี้ นะครับ โอเคครับต่อไปแอปพลิเคชันนี่เยอะหน่อยนะใครที่จะส่ง เข้าแอปพลิเคชันเข้าระบบนะ1ด้านเนื้อหานะครับไม่ขัดต่อคุณธรรมจริยธรรม นะครับ2มีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้3ถูกต้อง4สอดคล้องอันนี้พื้นฐานนะ basic นะครับ การออกแบบบัดนี้นะครับ ต้องสื่อเรื่องราวและการนำเสนออย่างเหมาะสมนะครับมีความเหมาะสมกับระดับชั้น เสียงประกอบเสียงบรรยายเหมาะสม มีการโต้ตอบผู้เรียนอย่างเหมาะสม มีเนื้อหาที่เหมาะสมและสอดคล้องกับระดับชั้น ระยะเวลามีความเหมาะสมบทเรียนแบ่งเป็นหัวข้อต่อเนื้อหาชัดเจนไม่สับสนนะครับแล้วก็ปุ่มต่างๆมีการจัดวางเหมาะสมใช้งานง่าย ใครพัฒนาแอปนี้น่าจะยากหน่อย นะ ทีมสื่อแอปนะยากหน่อยแต่ว่าคุ้มค่าที่จะทำนะผมว่านะ ด้านเทคนิค แสดงผลถูกต้องสะดวกในการใช้เชื่อมโยงลิงก์จุดต่างๆได้รองรับระบบ Android หรือ iOS หรือเว็บแอปพลิเคชันตรงนี้สำคัญนะ ใครที่เป็นสาย Android นะครับก็น่าต้องแพ็คเป็นไฟล์ APK นะ ถ้าใครเป็นสาย iOS นี่ ต้อง compile ก่อนนะน่าจะยากอันนี้แต่ว่าก็ไม่ยากจนเกินไปนะ หรือสายเว็บแอปพลิเคชันเช่นบน Windows ต่างๆนะครับเล่นบน Windows บนเบราว์เซอร์เนี่ยอย่างนี้พวกนี้นะทรงนี้นะครับ แอปพลิเคชันที่มีความสะดวกต่อการค้นหาข้อมูลและติดตั้ง แสดงว่าข้อนี้ ต้องผ่านทุกข้อนะครับถึงจะได้รับการอนุมัตินะถ้าไม่ได้ตามนี้ก็คุยกันก่อนนะครับให้ครบนะแล้วค่อยอนุมัติเข้ามานะ โอเคนะครับ ต่อไป ข้อสอบ นะครับ ข้อสอบนี่รอบที่แล้วนี่ยังไอ้นี่นะครับแต่ว่ารอบนี้เราน่าจะปรับแล้วนะครับเดี๋ยวฟังโปรแกรมเมอร์พูดพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะ ข้อสอบสำหรับข้อสอบ ก็ สิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องไปดูก็คือ1เนื้อหาสอดคล้องกับ จุดประสงค์การเรียนรู้ เหมาะสมกับระดับชั้นเนื้อหาถูกต้องมีคุณค่า ตรงนี้นะแนะนำให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน การสอนตั้งแต่กลุ่มสาระมาช่วยดูนะข้อสอบตรงนี้ก่อนที่จะขึ้นนะ สื่อวัตถุดิบ หรืออื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์มีแนวปฏิบัติไหม จริงๆแล้วเราน่าควรจะต้องทราบเลยแหละครับว่าของพวกนี้อันไหนที่มีลิขสิทธิ์ก่อนที่เราจะทำและเผยแพร่นะครับเพราะฉะนั้น ก่อนที่ท่านจะทำสื่ออะไรนะครับควรจะดูก่อนว่ามีลิขสิทธิ์ไหมโดยเฉพาะเสียงเพลงเนี่ย อันไหนที่มันฟรีมันก็มีนะครับอันไหนที่เป็นภาพที่ฟรีก็ฟรีนะครับ ท่านก็ไปดูเอานะครับเช่น Pixabay แจกรูปฟรีเสียง ซาวต่างๆที่มันฟรีก็มีนะครับเพราะนั้น ก็ให้เลือกนะครับเลือกที่มัน ถูกลิขสิทธิ์ดีกว่านะครับหรือเขาอนุญาตให้เผยแพร่นะ โอเคนะ แนวปฏิบัติเราก็มีนะใช่ไหมพี่เราพูดอยู่นะปีที่แล้วอ่ะ CC S อะไรพวกเนี้ยนะการลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่งั้นเดี๋ยวตอนบ่ายหรือพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ละกันนะครับเรื่องของการลิขสิทธิ์นะ มีการจำนวนข้อไม่มีนะข้อสอบนี่แล้วแต่เราจะอัพเลย ไม่มีการจำกัดนะพี่นะไม่มี แล้วแต่พี่เลยนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะอัพข้อสอบเข้าไป ประเภทของแอปพลิเคชันน่าจะ ให้มีส่งแบบลิงก์ mobile app ด้วย สักยานะอยู่สตูล น่าจะประเภทแอปพลิเคชันน่าจะมีให้ส่งลิงก์แบบลิงก์ mobile app ได้นะเดี๋ยวให้โปรแกรมเมอร์จดไว้นะครับเดี๋ยวเสนอเขาบอกว่าอยากได้ลิงก์ mobile app ประเภทแอปพลิเคชันน่าจะให้มีลิงก์ mobile app ด้วย ผม ไม่แน่ใจคำถามเขา มีอยู่ใช่ไหมมีเดี๋ยวให้พรุ่งนี้นะอ่ะสักยานะเดี๋ยวให้โปรแกรมเมอร์เขาอธิบายนะครับ แน่นอน ท่านพี่ลมประเภทข้อสอบเนี่ยมันต้องมีการหาคุณภาพของข้อสอบมาก่อนก่อนที่จะเผยแพร่ เริ่มกลับไปขั้นตอนเมื่อเช้าเลยไอ้ข้อสอบเหมือนกัน ต้องหาค่าความยากความง่ายอำนาจจำแนกมาก่อนมันควรจะต้องเป็นแบบนั้น นะครับ หาค่า reliability มาก่อนนะครับ ลิงก์ web app ได้ครับลิงก์ web app ได้ด้วยครับได้จัดให้ นะครับเดี๋ยวทีมงานเขาจดไว้หมดแล้วนะอยากได้อะไรคอมเมนต์ไว้วันนี้โปรแกรมเมอร์มานั่งกับเราเลยนะวันนี้นะ2 วันนี้นะครับมีอะไรถามได้เลย อะไรที่ท่านคิดว่าเป็นปัญหาของปีที่แล้วอ่ะนะปีนี้บอกเลยนะครับ เรามี standby ไว้รอเลยนะครับ โอเคนะ สรุป ข้อสอบ นะครับ มีการเฉลยคำตอบให้คะแนนแต่ละข้อนะครับรองรับไฟล์ JPEG PNG MP3 MP4 รูปแบบคำตอบกขคง ABC 1 2 3 นะครับ กำหนดชื่อชุดข้อสอบกำหนดรหัสข้อสอบแล้วก็กำหนดตัวชี้วัดตามจุดประสงค์นะครับ แนะนำข้อสอบนะครับก่อนที่จะอัปโหลดขึ้นระบบนะท่านทีม CVS นะครับ หาคุณภาพของแบบทดสอบก่อน ไปไทเอาให้เรียบร้อยก่อน หาค่าอำนาจจำแนกหาค่า P ค่า R มาให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำขึ้น นะครับนะจะได้ชัวร์ อ้าวทีมงานเขาว่ามาเนี่ยเข้า OBEC Content ไม่ได้ระบบตีกลับ ส่งไหนเนาะ ไม่รู้ไหนคุณครูพาขวัญไอ้ท่านสน.พาขวัญขอเสียงหน่อยเป็นยังไงครับจะได้ตอบเลย ครูพาขวัญ เอ้ยท่านสน.พาขวัญครับเปิดไมค์หน่อย
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงครับ
ค่ะ ตอนนี้ลองเข้าระบบ OBEC Content อยู่นะคะ แล้วก็พอเข้าไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าได้จะดีดกลับเป็นระบบเดิมเข้าไปสู่ระบบไม่ได้อะค่ะ
โอเคคำถามแรกเลยใช้เบราว์เซอร์อะไรเปิดครับ งงอ่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
โปรแกรมที่เปิดเว็บอะครับ โอเคโปรแกรมอะไรฮะ Chrome ไหม
ใช้ ใช้เว็บไซต์อะค่ะ
นั่นแหละใช้ Chrome หรือ Edge หรือ Firefox
ใช้ ใช้ Safari ค่ะ
Safari เหรอ ถ้าใช้ iPhone เนี่ยเอาโปรแกรมเมอร์ตอบหน่อยไหม
ผมว่าเอาจริงๆแล้วแนะนำสุดคือยังไงก็ต้องเป็น Google Chrome
ไม่ได้ยินค่ะ
โอเคแนะนำครับให้ใช้ Google Chrome เปิดดีกว่าครับถ้า Safari เนี่ย มันอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยครับ นะเปิดในโทรศัพท์หรือเปิดในเครื่องคอมครับ
เปิดในเครื่องคอมแม็กค่ะ
โปรแกรมเมอร์เปิดตอบซะหน่อยเอาไหนครับก็ถามแล้วตอบซะหน่อยครับเชิญโปรแกรมเมอร์นิดนึง เปิดไมค์ตอบได้เลยครับ ครับ
ค่อยค่อยเข้า
ฮัลโหลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมก็ จริง จริงๆแล้วอะครับก็คือปกติแล้วอะเบราว์เซอร์ถามว่ามันใช้ได้ทุกตัวไหม มันใช้ได้ครับแต่ว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับแต่ว่าทางที่แนะนำก็คือ ถ้าเป็น iPhone นะครับอยากให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Google Chrome มาใช้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Windows หรืออะไรก็ตามแต่นะครับใช้ Google Chrome จะเสถียรที่สุดครับมันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ
ค่ะ เดี๋ยวลองดูค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
โอเคนะครับ ผมชอบจังเลยเวลามีใครถามแล้วผมตอบไม่ได้มีโปรแกรมเมอร์มาตอบเนี่ยนะบางเรื่องผมก็ตอบไม่ได้นะบางทีแต่ผมรู้เลยว่าถ้าใช้ Safari เนี่ยไม่ได้เพราะผมก็ใช้ Mac เหมือนกันนะครับเวลาที่ผมจะเปิด OBEC Content Center เนี่ยผมจะใช้ Chrome อะ Chrome ดีสุดตอนนี้นะอันนี้พูดแบบไม่นี่เลยเพราะว่า Mac มันก็จะมีข้อจำกัดของเขานะเขาจะมีความอินดี้สูง <laughs> นะครับเพราะนั้นก็ใช้ Chrome ดีสุดนะครับ โอเคนะครับ โอเคมีคำถามอื่นไหมครับจะได้ไปต่อ ไม่มีนะครับ สรุปแล้วข้อสอบย้ำอีกครั้งนะครับ ควรหาค่าความเชื่อมั่นของแบบทดสอบหาค่า P ค่า R ค่าอำนาจจำแนกนะครับหรือใช้กระบวนการ IOC ให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินก่อนนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะตรงเนี้ย มันมีผลต่อความรู้ของเด็กเลยครับตรงๆเลยถ้าเกิดเราทำมาแล้วไม่ได้คุณภาพเนี่ย มัน เขาเรียกอะไรมันอาจจะสร้างความเสียหายให้ในอนาคตสำหรับเด็กนะ ครับเพราะนั้นก็ท่านลอง หาวิธีนะครับที่จะ หาความ มั่นใจนะสำหรับแบบทดสอบนะครับโอเค สื่อ template นะครับอันนี้ก็ ไม่ขัดนะแต่อันนี้แล้วแต่ท่านนะครับว่าจะทำแบบไหนนะครับก็เป็น PDF เป็น JPEG แต่อันนี้ไม่ค่อยเห็นนะสื่อ template นะไม่ค่อยมีนะก็ลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้มัลติมีเดีย อันนี้ใหม่นะใหม่เอี่ยมเลยมีสื่อแค่นิดเดียว อันนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ต่ออธิบายสักหน่อยครับให้เขาสักหน่อย มัลติมีเดีย เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค สื่อทั่วไปนะครับเป็นมัลติมีเดียนะครับเช่นการโต้ตอบหรือแฟลชหรืออะไรแบบนี้เนาะประมาณนี้ แฟลชไม่เอาไม่เอาโอเค เป็นลิงก์ใช่ไหมฮะโอเคโอเคเดี๋ยวให้พรุ่งนี้ให้โปรแกรมเมอร์อธิบายแต่เอาเป็นว่าถ้าจะทำมัลติมีเดียนะครับจะต้อง สอดคล้องครอบคลุมเนื้อหาทั่วๆไปนะครับแต่ว่าตรงนี้สำคัญจัดวางหน้าจอสีของพื้นหลังเหมาะสมมีตัวอักษร มี เหมาะสมกับเนื้อหาแล้วก็จัดทำขึ้นเองมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ บทเรียนง่ายต่อการนำไปใช้ถูกต้องนะครับท่านจำอันนี้ได้ไหม เมื่อเช้าที่ผมบอก ADDIE Model อ่ะนั่นอ่ะเหมาะกับมัลติมีเดียมาก นะครับเอาไปใช้นะ โอเค นะครับ ถึงตรงนี้นะครับในส่วน ของ ด้านที่สองนะครับ มีใครจะถามผมไหมครับเพื่อเป็นการที่จะ ย้ำนะครับในเรื่องของ CVS นะครับ เพราะตรงเนี้ยส่วนที่สองเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะพี่นะ ส่วนที่สองเนี่ยสำคัญมากนะครับรบกวนถามหน่อยนะพิมพ์มาในข้อความก็ได้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเรียกนะครับเดี๋ยวหาหน้าคนรู้จักก่อน <laughs> มีใครรู้จักผมบ้างในนี้เดี๋ยวผมดูก่อน มีพระพวกผมไหมเนี่ยเดี๋ยวหาดูก่อน